สวัสดีค่ะพี่อาร์ตค่ะวันนี้พี่อาร์ตจะมาสาธิตนะคะ การติดตั้งระบบไฟตกแต่งรถจักรยานยนต์นั่นเองนะคะ ไฟเนี่ยพี่อาร์ตบอกว่าการจะจำไฟพ่วงเนี่ยจะจำได้2ที่คือที่ไฟท้าย
ใช่
1ใช่ไหมคะแล้วก็ที่ไฟหน้าอีก 1เนาะให้พี่อาร์ตเริ่ม
ใช่
ว่าจะหาสายไฟจากตรงไหนคะค่ะ
แกะแผ่นป้ายทะเบียนก่อน
ก็อย่างแรกก็คือต้องแกะแผ่นป้ายทะเบียนก่อน
ซึ่งจะมีน็อตอยู่3ตัว1ตัวนี้2ตัวนี้3ตัวนี้
ค่ะ โอเคตัวนี้นะคะที่จะต้องแกะ1ตัว
ตัวที่2
ตัวที่ 2โอเคค่ะ
นี่นะครับ ตัวที่3ก็อยู่ข้างๆกัน
อยู่ข้างๆนะคะ ค่ะ เราถอดน็อตเสร็จแล้วแล้วยังไงต่อคะพี่
ขยับ
ขยับออกเลยโอเค ทีนี้เราก็จะเห็นสายไฟเต็มไปหมดแล้วเราจะรู้ได้ไงคะว่า
ใช่
อันไหน ไฟอะไร อันนี้คืออะไรคะพี่
อันนี้คือ ขั้วของไฟทั้งหมด
ก็คือไม่ว่าจะเป็นไฟเลี้ยว
ใช่ไฟเลี้ยวไฟเบรก
ไฟ เบรก
ไฟหรี่
ไฟหรี่ทุกอันอยู่
ทุกอันอยู่ตรงนี้หมด
ในนี้ค่ะ
ขั้วตัวนี้
ค่ะตอนนี้นะคะเราจะลองมาติดไฟเบรกกันซึ่งความจริงแล้วเราจะติดไฟอะไรก็ได้นะคะแต่วันนี้เราจะสาธิตเป็นไฟเบรกสีแดงแบบมาตรฐานเลยแต่ว่าสามารถปรับโหมดได้ถึง5โหมดด้วยกันค่ะเดี๋ยวให้พี่อาร์ต เนี่ยค่ะไฟนี้นะคะ เนี่ย ถ้าเพื่อนๆสังเกตดูเนี่ย ก็จะเป็นไฟสีแดงแต่ว่าตรงขอบเนี่ยก็จะใช้อัลตราโซนิก พี่อาร์ตช่วยยกขึ้นมาหน่อยค่ะค่ะตรง นี่ข้างๆก็จะใช้อัลตราโซนิกนะคะกันน้ำได้ตรงนี้ว่าคราวนี้ พี่อาร์ตจะติดเป็นไฟเบรกค่ะก็เอาอุปกรณ์นะคะ ด้านบวกเป็นสีขาวคราวนี้เราจะเป็นไฟเบรก
ขาวดำ อ่าฮะ
ขาวดำเนี่ยก็เลยจะต้องไปจิ้มกับสีเขียวเหลือง
จิ้มที่ เขียวเหลือง
นะคะซึ่งเป็นขั้วบวกของรถจักรยานยนต์ในขณะเดียวกันเราก็จะต้องเอาสายสีดำของอุปกรณ์นั้น เสียบเข้าไปกับสายสีส้มรถจักรยานยนต์เช่นกันค่ะ พอเสียบเสร็จแล้วพี่อาร์ตบอกว่าก็แค่พัน2อันนี้ไว้ด้วยกันนะคะ สายอุปกรณ์ที่จะติดไฟนั่นเองคราวนี้เราเก็บสายไฟยังไงคะพี่อาร์ต
ใส่เข้าไป ก็ดันเข้าไปเหมือนเดิม
ดันเข้าไป แล้วก็เอาฝาปิด ความจริงแล้วไม่ยากนะคะ การพ่วงสายไฟเนี่ยไม่ยากเลย ถ้าเราไม่มีคลิปนี้อาจจะต้องไปให้ช่างทำเนาะ อันนี้เราสาธิตให้ดูง่ายๆ ทีนี้เราก็จะติดตรงไหนดีให้มันสวยค่ะพี่
นี่เลย
ตรงที่มียื่นออกมาพอดี
ใช่ ได้เหมือนกัน
ยึดน็อตก็ได้นะคะเรามีการออกแบบให้ยึดน็อตได้
ได้เหมือนกัน
แล้วก็ใช้สาย cable tie ได้นะคะ สามารถปรับองศาได้เดี๋ยวพี่ แต่ในวันนี้เนี่ยพี่อาร์ตจะใช้กระดาษกาว แปะข้างใต้นี่เรียบร้อย แล้วก็ปรับขึ้นปรับลงได้ใช่ไหมคะ
ได้
พี่อาร์ตปรับขึ้นนิดนึงเนาะ จะได้สวย
ปึ๊บ
ปรับขึ้น ทะเบียน พอดีเลย ทะเบียนได้ อันนี้เบรกโหมดที่1คือค้างเอาไว้เฉยๆนะคะ เดี๋ยวพี่อาร์ตช่วยเปลี่ยนโหมดหน่อยค่ะ ก็มีปุ่มนะคะ พี่อาร์ตกด อันนี้พอเบรก
ปิดไฟไหมครับ
ปิดไฟหน่อยค่ะ โอเค ครับ อันนี้เบรกแล้วเป็นกระพริบนะคะ ไอ้โหมดแรกเบรกปุ๊บค้าง อันนี้คือเบรกอยู่นะคะ พี่อาร์ตไม่เบรกค่ะ สมมติไม่เบรก ไม่เบรกก็ดับไป เปลี่ยนโหมดค่ะพี่อาร์ต เปลี่ยนโหมด กดข้างหลัง อันนี้เป็นยังไง อันนี้เป็นค่อยๆ สว่างขึ้นเรื่อยๆ ค่อยๆหรี่ลง หรี่ลง หรี่ลงนะคะ แล้วก็สว่างขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็หรี่ลง หรี่ลง หรี่ลงนะคะ แบบค่อยๆ เนียนๆนะคะ อันนี้ ลองปรับ อันนี้เบรกอยู่นะคะ แล้วก็ลองปรับ
เปลี่ยนหมด
เปลี่ยนโหมดนะคะ อันนี้จะเป็นกระพริบกระพริบกระพริบ แล้วก็ค้าง คราวนี้ก็จะค้างไปเลยนะคะ อันนี้จะเป็นแบบโหมดที่ พอกดอีกครั้งหนึ่งค่ะ โหมด อันนี้ก็จะวิ่งไปวิ่งมาค่ะ คือซื้ออันเดียวเนี่ยได้5โหมดเลย ไปเลือกเปลี่ยนได้ว่าอยากเอาอันไหน นี่คือเบรกตลอดนะคะ เบรกค้างเอาไว้ แล้วถ้าสมมุติว่าเราไม่อยากเอาโหมดนี้แล้วค่ะ เราก็กดค่ะ ก็จะดับ ก็คือเบรกแล้วก็ไม่ขึ้นนะคะเราปิดเอาไว้ ไม่อยากใช้ไฟแล้วก็ดับ ดังนั้นเนี่ยเรากดเลือกโหมดได้ตลอดค่ะ แต่ว่า อันนี้คือนิ่งปกติค่ะ โหมดที่1นะคะ โหมดที่2กระพริบนะคะ โหมดที่3เนี่ยก็จะกระพริบแต่ว่ามันจะมีvolume การช้าเร็ว นะคะพอกดอีกค่ะ โหมดที่4โหมดที่4จะเป็นกระพริบกระพริบกระพริบนะคะ แล้วก็ค้างเอาไว้นะคะ แล้วก็โหมดที่5สุดท้ายเนี่ยจะเป็นไฟวิ่งไปวิ่งมาแล้วก็กระพริบกระพริบกระพริบค่ะ มี 5 โหมดด้วยกัน อันนี้คือ 5 in 1 เลยนะคะ เลือกได้ค่ะว่าเราอยากเบรก วันนี้เราอยากจะเบรกแล้วให้มันวิ่งแบบไหนเราก็เลือกได้เลยค่ะ อันนี้ก็ขอจบการ present นะคะของไฟ 5 โหมดนะคะ สีแดงไฟเบรกเพียงเท่านี้ค่ะ